ไปพี่ เอาขึ้นรถก่อนเลย ขึ้นรถก่อนเลย
เอาขึ้นรถก่อนตัวหนึ่ง เอาไปเลย เอาไปเลย
เอาขึ้นรถก่อนเลย
มันบ่ใจ้หมาเฮา มันนี่เฮาเข้าไปมัดบ่ได้ไง เข้าไปมัดเดี๋ยวมันจะกัดเฮากะ
มันกัดแต่ยอมปล่อยไหน ล็อกไว้เลยเนี่ย
ตายครับ ตาย ตายแล้วเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย
โอ้เว้ย ช่วยก็ช่วยบ่ได้เนี่ย
ช่วยบ่ได้อะ
มาเลย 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 มาก่อน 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 มาเลย มาเลย มาก่อนเลย มาก่อนเลย มาเลย
เอาสอดใต้คอมัน อย่าเอาใส่นั้น เอาใส่ใต้คอมัน
มาเลย มาเลย มาก่อน มา
มัดก่อน มัดก่อน มัดเลย มัดเลย
มาก่อน มาก่อน มัดเลย มัดเลย พี่ เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด มัดเลย มัดก่อนเลย มัดเลยพี่ มัดเลย
โอ้ย
เดี๋ยว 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 พี่มัดคอ พี่มัดคอ พี่มัด มัด มัด มัดก่อน มัดคอ